สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็พาชาวนาวัยรุ่นจากอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาถอนกอข้าวที่ อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา นะครับ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะครับโอ้โหเสียงหนักแน่นเข้มแข็งนะครับ
ทกเลยเนาะถอนเลยเนาะ
ต่อนะ
เดี๋ยวต่อขึ้นมา เอาหนึ่งสองเอาแข็ง ไป เอาลุกลุกลุกไอ้ลุกให้มัน นอนนอนมือหน่อย
ที่เราไปสองก่อนแล้วมันขึ้นนะ
เอาสู้สู้
โชว์
อันนี้เป็นแปลงนาเปียกสลับแกล้งข้าวนะครับ ที่ผ่านการปล่อยแห้งมาแล้วเพิ่งเอาน้ำเข้านะครับ ก็จะสังเกตทรงกอนะครับ ว่ามี
เอาลากลงเออนั่นน่ะไม่ต้องเอียง
การ ขาดของรากด้วยนะครับ แล้วก็ทางซ้ายก็คือท่อแกล้งข้าวนะครับ แปลงนี้ใช้เทคนิคเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว ถอนยากไหมครับ
อันนี้ยาก
นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ